มาดูชุดซ่อมกันต่อเลยนะคะ ชุดซ่อมตัวนี้เป็น ชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะของ อีซูซุ Isuzu D-Max นะคะ เอส เค แปดสามสี่เก้าหนึ่ง ขนาด ห้าทับแปด นะคะ SEIKEN นะ SEIKEN แท้นะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลย มาแกะดูนะคะ กล่องเขาจะชำรุดนิดนึงค่ะ เลยต้องมีการต่อเติมนิดนึง จะมีนะคะ ตัวนี้มาให้นะคะ ตัวนี้เป็นโลหะนะ แล้วก็สปริงหนึ่งตัวนะคะ กล่องชำรุดนิดนึงค่ะ แต่ไม่มีปัญหานะคะ สินค้าปกตินะคะ โอเค นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น อ่า เป็นพลาสติกนะคะ สำหรับชุดซ่อม จะมีลูกยางอยู่หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดู วัดลูกสูบนะคะ จะอยู่ที่ สิบหก มิล ลูกสูบจะอยู่ที่ สิบหก มิลนะคะ แล้วก็ความยาว ความยาวทั้งหมดของลูกสูบเรานะคะ อ่า อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด มิลค่ะ นะคะ